สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ งวดเข้ามาทุกขณะ สำหรับการจัดม็อบของเยาวชนปลดแอก แล้วก็กลุ่มแนวร่วมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะ ในวันที่ 7 สิงหาคม 2564 มีการนัดหมายกันเวลาบ่ายโมง แล้วก็จะเคลื่อนพลไป บริเวณ พระบรมมหาราชวัง แน่นอนครับเรื่องนี้ ปรากฏว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งนั้นออกมาให้การสนับสนุน กิจกรรมของคนพวกนี้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่นั้น ก็ไม่เห็นด้วยกับการทำกิจกรรมในลักษณะที่สุ่มเสี่ยง นำพาไปสู่การเผชิญหน้า และแสดงให้เห็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้ ไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะโค่นล้มรัฐบาลแต่มีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือการโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์หรือทำให้ สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเสื่อมเสีย เรื่องนี้ปรากฏว่า คุณพิชิตชัยมงคลแกนนำ กลุ่มประชาชนคนไทย นะครับและก็เป็นอดีตแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย เป็นอดีตเพื่อนของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ได้โพสต์ข้อมูลบน Facebook แสดงความคิดเห็นถึงกรณีการชุมนุมของม็อบ 7 สิงหาคมและมีการนัดเคลื่อนขบวนไปพระบรมมหาราชวังว่า ถามนักการเมือง คุณหญิงสุดารัตน์คุณพิธาคุณธนาธร คุณปิยบุตรคุณวัฒนาคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ผู้สนับสนุนคณะราษฎรทั้งหลายคุณจะไปด้วยไหม7 สิงหาคม 10 สิงหาคมคณะราษฎรจะปฏิวัติตามข้อเสนอ ทำไรใจกล้าหน่อยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่คุณพิชิตชัยมงคลนั้นตั้งคำถามไปยังบรรดานักการเมืองที่เรียกว่า ก่อนหน้านี้ อาจจะ มีการสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มม็อบเหล่านี้ นะครับออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทางที่ทำให้กลุ่มม็อบเหล่านี้เนี่ยนะครับอาจจะได้ประโยชน์จากการแสดงความคิดเห็นของบรรดานักการเมืองเหล่านี้ คุณพิชิตก็เลยถามว่า แล้ววันที่ 7 และวันที่ 10 สิงหาคมที่กลุ่มเหล่านี้เขานัดหมายกัน นักการเมืองเหล่านี้จะไปด้วยไหมย้ำชื่ออีกทีหนึ่งที่คุณพิชิตนั้นได้ตั้งคำถามก็คือคุณหญิงสุดารัตน์คุณพิธา คุณธนาธร คุณปิยบุตรคุณวัฒนา คุณทักษิณและก็คุณยิ่งลักษณ์ จะไปด้วยหรือไม่ ผมเชื่อครับทั้งหมดนั้น ไม่มีใครไป เชื่อแบบนี้ คำถามที่ ถามออกไป คนเหล่านี้ ก็ไม่ตอบ เชื่อแบบผมหรือเปล่า นะฮะ ก็คอยดูต่อแล้วกัน ว่าคนพวกนี้ไม่ไปและก็ไม่ตอบคำถามของคุณพิชิตด้วยครับ